สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ เอรีจะมาแกะกล่องนี่ สินค้านะคะ เอรีสั่ง ยาสีฟันมา ยาสีฟัน แล้วอันนี้เป็นของบริษัทบริษัทดีเน็ตเวิร์กนะคะ เอรีใช้ประจำเลย ใช้ดีมากเลยนะคะยาสีฟันสุดฟ้าใสค่ะช่วงนี้เป็น
ฟัน ฟันที สี่
ช่วงโควิดนะคะ เอรีไม่ได้เข้าบริษัทไปซื้อเองนะคะ
ใช้ดีมาก
ก็เลยสั่ง สินค้าผ่านแอปของทางบริษัทดีเน็ตเวิร์กค่ะ เพราะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่แล้ว เขาเลยจัดส่งมาวันเดียวถึงเลยค่ะ นี่ไม่เกินถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ไม่เกินสองวันนะคะ
แม่ใส่กล่อง
สินค้าก็ถึงมือ
ไม่เคยสั่ง
คุณลูกค้าเลยนะคะเอลีจะสั่งผ่าน
ไม่เคยสั่งแบบ นี้นะ
แอปนะคะ ส่งสินค้าไปให้ถึงบ้านเลยค่ะ
ใส่กันกระแทกนะคะ โอ้ดีมาก อ๋อแพ็คอย่างดีเลย เดี๋ยวเอลีจะสั่งแบบนี้ให้ลูกค้ามั่ง สั่งของ My Cow ไหนอ่ะ ร้อยนี่แหละ เขาแพ็คอย่างดีเลยอ่ะตอนนี้ แพ็คเหมือนสินค้าอื่นเลย มีบริษัทนะเนี่ย
อันนี้บริษัท บริษัทไอ
ดีเน็ตเวิร์กอ่ะ
ไม่ อันนี้ ขนส่งของบริษัทเองหรือว่าเขาจ้างอีกบริษัทหนึ่ง
เออเนี่ยพอมาเขามี บริษัทจ้างจ้างบริษัท ไมคาว เนี่ยชื่อไมคาว
เร็ว
สงสัยมา มาส่งที่บริมานี่ที่บริษัทเลยทำการอยู่บริษัทเลย คือซื้อซื้อผ่านแอปเลยไง ซื้อผ่านแอปเลยเขาก็แพ็ค
อ๋อมันเป็นแอป
อ่าแอปของทางบริษัทที่ที่ที่บริษัทให้ตอนนี้บริษัทแนะนำให้ให้ใช้แบบนั้น เออ โอเคได้แล้ว อันนี้ใช้ดีมากเลย อ่ะ ราคาของตัวแทนจำหน่ายเราก็ได้มาแล้วเดี๋ยวเราสั่งเป็นทั้งหมดสี่หลอดนะคะเราใช้นานเลย นี่ นี่นะคะเวลา ของเขา ก็ซีลซีลแน่นหนาปกติกับเหมือนยาสีฟันที่เรา ซื้อมาทั่วไปอะค่ะแน่น เขาแน่นหนาแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วเวลาจะใช้นี่ เอานี้ออกด้วย นี่ค่ะ ปริมาณ หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบกรัม สุดฟ้าใสค่ะ ใช้แล้วฟันสะอาด ใครสนใจก็สั่งที่เอรีได้นะคะ